สวัสดีค่ะมาต่อนะคะ เมื่อกี้สัญญาณหลุดนะคะ ก็ขอบันทึกเป็นวิดีโอแล้วกันนะคะ มีช้างป่าหนึ่งอัตรานะคะ เป็นช้างแดงนะคะ หลงฝูงมานะคะหลงฝูงมาจ้าดีดมากเลย <laughs> ดีดมากเลยเธอ เป็นการเดินทางที่แสนจะ หรรษาแสนจะบันเทิงนะ ของยายหนูบ่อพลอยนะคะ ดีดตลอดทางเลย โอ้โหสปาโคลนอีกนี่ ไปลุกมา ไปสิ เดี๋ยวก่อนพ่อสปาโคลนแป๊บ <laughs> โอ
เดินกั้บแม่ดีกว่าสนุกเกินไป
ยดู หนุกหนานมากดูนะคะหนุกหนานจริงๆโอ้โห
ดีจะโดนติดเยอะขนาดนี้
โอ้โหดูเล่นดูเล่นเด็กน้อยอะเหมือนเด็กน้อยเล่นเลยนะคะ นี่แน่โอ้โหสนุกมากเลยพ่อมาเล่นด้วยกันไหมโอ้โหขาหลังก็ดีด <laughs> แล้วพี่ต้นไม้เขาไปทำอะไรให้หนูเหรอลูกโอ้ยดีดเก่งมากเลย โอ้โหมาเล่นด้วยกันไหมพ่อ <laughs> มาเล่นกับหนูนะมาเล่นกับหนูไหมสนุกนะ <laughs> โอ้ดูขาหลังขาหลังหาเรื่องนะ โอ้ไปลูกไป
ขาหลังมาก ขาหน้าไม่แพ้กันงวงก็ไม่แพ้กัน
ใช่ไหม
ใช่
ทั้งงวงทั้งขามาพร้อมกันหมดเลยนะคะ โอ้ย แต่ก็ไม่ลืมเติมพลังนะคะไม่ลืมเติมพลังให้ตัวเองนะคะเล่นแค่ไหนก็ไม่ลืมพลังนี่ดูขาหลัง <laughs> ขาหลังเธอดีดเก่งมากเลยนะยายหนูโอ้โห เป็นการเดินทางที่มีความสุขและสนุกที่สุดเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคลนลอยโคลนลอยค่ะ <laughs> โอ้ อือหือ ป่าป่าป่า นี่พ่อมาเล่นด้วยกันไหมพ่อมาเล่นกับหนูสิสนุกนะ สนุกนะพ่อ
น่ะ
<laughs> สนุกนะ
ไม่ไปนะจ๊ะ
<laughs>
พ่อไปเล่น
ป่าป่าป่า
พ่อไปก่อนนะ
นี่ขาหลังดีดอีกแล้วนะคะ
จะเป็นพ่อหนู ไปเล่น
ไม่ลืมที่จะเติมพลังให้ตัวเองนะคะ โอ้มีความสุขมากเลยเธอ <laughs> ยายหนูมีความสุขมากเลยดู ดูนะคะเหมือนเด็กน้อยแบบว่าได้เล่นนะคะได้เล่นแบบสุขใจนะคะ <laughs> คุณพ่อห้ามแซงคุณพ่อห้ามแซงหนูนะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้บอกพลอยต้องนำหน้า <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> อันนี้ขาหลังโอ้ยหนอยกก็ไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยหนอดูหาเรื่องพี่ต้นไม้อีกนะคะดู โอ้โห โอ้โหโอ้โหตกมันนะคะบ่อพลอยตกมันอยู่ตอนนี้นะคะแม่ขาหลบนะคะหลบนะคะ <laughs> โอ้โห โอ้โหดูหางพร้อม <laughs> หางเธอพร้อมมากนะคะพร้อมวิ่งตลอด โอ้โหมีความสุขที่สุดเลยค่ะ โอ้โห ดูแล้วไปหาเรื่องเขาทำไมนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะตกนั่นน่ะโอ้พ่อไปแล้วเด้อพ่อไปแล้วโอ้โห <laughs> คุณพ่อต้องยอม <laughs> คุณพ่อต้องยอมนะคะ โอ้โหมีความสุขมากเลยค่ะแม่นี่ขาหลังก็มา โอ้ นี่ดูทำดูทำดูทำ บ่อพลอยหายไปแล้วตอนนี้เหลือแต่อะไรไม่รู้นะ บ่อพลอยสวยๆหายไปหมดแล้วนะแม่ค่ะ มีความสุขและสนุกที่สุดเลยยายหนูบ่อพลอย นะคะ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห ดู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  ดูนะคะดูมันนะคะแม่ค่ะโอ้โหขาหลังมาอีกนี่โอ้โห เอ้าโอ้โห ดีดเก่งเลยทั้งงวงทั้งขามาหมดเลยนะคะทั้งงวงทั้งขามาหมดเลยน้ำมันจะเกี่ยว โอ้ย ไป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  น้ำมันจะเกี่ยวหนูลูกไปเร็ว โอ้โหใช้เวลาเดินทางวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เป็นการเดินทางที่ใช้เวลายาวนานนะคะ เพราะว่ายายหนูเราเล่นตลอดทางเลยนะคะแม่ขา โอ้โหหนุกหนานจริงๆ หนุกหนานจริงๆค่ะ ไปเลยไปเลยนะคะไม่ลงทางนี้นะมันลื่นไปทางนู้นแหละ ไปทางนู้นแหละลูกไปทางนี้มันลื่นนะคะปกติก็จะไปเส้นนี้นะคะแต่ว่าฝนตกมันแฉะนะคะกลัวน้องลื่นนะคะเราก็เลยจะใช้เส้นทางนี้นะคะ เดี๋ยวมา โอ้โห <laughs> มีความสุขมากค่ะดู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 โอ้โหโอ้โหขาหลังเธอทำงานเก่งมากเลย <laughs> ยังสนุกพ่ออย่าเพิ่งเรียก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 โอ้โหดูดูดูนะคะแม่ขาดูดูโอ้โห หนุกมากเลยค่ะพ่อ <laughs> หนุกมากเลย นี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูหาเรื่องเขาดูหาเรื่องพี่ต้นไม้นะคะ โอ้โหขาหลังมาเต็มเลยทั้งขาทั้งงวงนะมาหมดเลยนี่โอ้โห เรียบร้อยแล้วพี่ต้นไม้นะคะ โอ้ ไปเร็วเร็วพ่อไปแล้วเร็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 ว น้องพลอยไม่ไปใช่ไหมนี่โอ้ยทำไงจะถึงบ้านนี่ ไปเร็วไปไปไป ดูขาหลัง <laughs> ดูดีด <laughs> โอ้ยดูนะคะเด็กน้อยเด็กน้อย ไปเร็ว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  ไปพ่อเรียกแล้วไม่ยอมสนนะ ไม่ได้ยินอ่ะมันทำเป็นหูทวนลมนะคะ โอ้ ไปก่อนเลย โอเคนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็จะขอพักความน่ารักนะคะของยายหนูบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า